สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะพาไปชมส่วนต่างๆของโรงเรียน Convenient International School ค่ะ แต่นะคะเราขอแนะนำสิ่งที่มีและกระจายอยู่ทั่วๆบริเวณโรงเรียนและตัวอาคารค่ะ อย่างแรกนะคะ คือถังขยะค่ะจะเป็นระบบอัตโนมัติค่ะ เพียงแค่เราใส่ขยะและกดปุ่มว่าเป็นขยะประเภทไหน ขยะชิ้นนั้นนะคะ จะหล่นลงไปยังช่องของขยะประเภทนั้นได้เลยค่ะ อย่างที่สองนะคะคือระบบน้ำดื่มค่ะจะมี 3 อุณหภูมิด้วยกันคือน้ำเย็นน้ำร้อนและอุณหภูมิปกติค่ะ อย่างที่3นะคะคือไฟค่ะเราจะมี 3 โหมดด้วยกันคือโหมดถนอมสายตาโหมดปกติและโหมดสีสันค่ะ อย่างที่4นะคะคือกล้องวงจรปิดค่ะ เราจะมีภาพและเสียงที่ชัดเจนค่ะ อย่างที่5นะคะคือห้องน้ำค่ะ เราจะมีห้องน้ำอยู่ทุกตัวอาคารนะคะ และจะมีห้องน้ำแยกออกมาอยู่ 2 ที่ค่ะ อย่างที่ 6 นะคะคือระบบฟอกอากาศค่ะ เราจะมีระบบฟอกอากาศอยู่เกือบทุกอาคารนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของบุคลากรและนักเรียนค่ะ และส่วนต่างๆของโรงเรียนนะคะ จะมีความพิเศษหรือสะดวกสบายอย่างไรนั้นนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ
เมื่อมาถึงทางเข้าของโรงเรียนนะคะ หมายเลข1ฝั่งซ้าย ก็จะเจอป้อมยามมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยภายในโรงเรียน ซึ่งในป้อมยามของเราจะมีศูนย์แจ้งข่าว เมื่อแต่ละอาคารมีปัญหาเหตุจำเป็น ก็สามารถแจ้งมายังป้อมยาม และป้อมยามจะมีปุ่มแจ้งไปขอความช่วยเหลือจากสถานที่ต่างๆ เช่น โรงพยาบาลหน่วยกู้ภัยค่ะ ส่วนหมายเลข3ฝั่งขวาก็จะเจอกับระบบสแกนหน้าสแกนนิ้ว เพื่อป้องกันการแอบแฝงของบุคคลภายนอกค่ะ ส่วนถัดไปหมายเลข4ลานจอดรถ มีลานที่กว้างขวางเพื่อความสะดวกสบายในการจอด มีระบบกล้องวงจรปิดเพื่อดูแลความปลอดภัยค่ะ ถัดไปหมายเลข5นะคะ ศูนย์กีฬาและโรงยิม ศูนย์กีฬาของเรามี 3 ชั้น ชั้นแรกมีลักษณะโล่งว่างเปล่า สามารถเล่นฟุตบอล ฟุตซอล ชั้นที่ 2 เป็นโรงยิม มีอุปกรณ์การออกกำลังกาย และมีระบบฟอกอากาศ ส่วนชั้นที่ 3 นะคะ จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำ มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของเด็กนักเรียน มีระบบถ่ายเทน้ำอัตโนมัติ และมีหลังคาเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ ส่วนหมายเลข6ห้องพยาบาลของเรานะคะ จะมีระบบสแกนอาการโดยการพูด และจะมีระบบจ่ายยาอัตโนมัติ แต่ถ้าหากมีเหตุฉุกเฉินจริงๆ ก็สามารถแจ้งไปยังป้อมยามได้เลยค่ะ
หมายเลข8โรงอาหาร สามารถไปนั่งที่โต๊ะและสั่งซื้ออาหารผ่านทางแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์ โดยไม่ต้องไปยืนต่อคิวในการสั่งอาหาร เพื่อความสะดวกสบายของนักเรียน หมายเลข9สวนสาธารณะแบ่งเป็นโซนต่างๆ ไว้รองรับนักเรียนทั้งนันทนาการ สันทนาการ และโซนธรรมชาติ ไว้พักผ่อน สามารถเล่นเกม นั่งเล่น ทำการบ้านได้ที่นี่ และมีบริการตู้ชาร์จแบตเพื่อความสะดวก หมายเลข10ตึกวิชาการ ห้องพักครู และคณะผู้บริหาร ห้องพักครูเป็นสถานที่ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนอย่างชัดเจน กิจกรรมหรือการกระทำทางสังคม เช่น การพบปะพูดคุย คณะผู้บริหารเป็นผู้นำสั่งการให้กับทุกฝ่าย ทุกหน่วยงาน สามารถดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของห้องเรียนสามารถใช้บัตรนักเรียนเสียบไปที่เก้าอี้เพื่อเช็คว่าเราเข้าเรียนวิชาไหนบ้าง โต๊ะหนังสือจะเป็นแบบดิจิตอล สามารถเขียนอ่านหนังสือหรือทำอะไรต่างๆบนโต๊ะได้เลย เก้าอี้จะเป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้เรียนนั่งสบายและผ่อนคลาย กระดานก็เป็นระบบดิจิตอลและโฮโลแกรม3มิติ โต๊ะครูจะเป็นระบบทัชสกรีนสัมผัสเหมือนกัน และสามารถเชื่อมต่อไปยังโต๊ะนักเรียนได้เลย
ในส่วนต่อมานะครับหมายเลข 12 คือเสาธงและลานกิจกรรมนะครับ เป็นสถานที่พร้อมจัดกิจกรรมทุกอย่างมีหลังคาโดมอัตโนมัติ มีพื้นสนามสามารถยกตัวขึ้นเป็นเวทีได้นะครับ กิจกรรมที่เน้นจะเป็นวันวาเลนไทน์เทศกาลสำคัญและวันสำคัญทางศาสนานะครับ ต่อมาหมายเลข 13 คือห้องสมุดนะครับ ชั้นล่างมีร้านถ่ายเอกสารนะครับ มีระบบยืมคืนอัตโนมัตินะครับ ระบบสแกน QR code ในการยืมคืนนะครับ และอ่านเนื้อหาในหนังสือได้ มีโต๊ะดิจิตอลและเก้าอี้นวดผ่อนคลายให้นะครับ ชั้น 2 มีสื่อสารสนเทศต่างๆ มีโรงหนัง มีนิทรรศการผ่านสื่อดิจิตอลทุกสัปดาห์นะครับ มีคอมพิวเตอร์และ iPad เพื่อการศึกษานะครับ ต่อมาหมายเลข 14 คือหอประชุมนะครับ มี 3 ชั้น ภายในจะเป็นระบบดิจิตอลและทัชสกรีนนะครับที่ทันสมัย มีระบบเสียงและภาพที่ชัดเจนนะครับ สามารถเชื่อมต่อไปยังห้องเรียนได้นะครับ พิเศษสุดก็คือชั้น 2 นะครับ ทุกอย่างจะเป็นระบบโฮโลแกรมนะครับ ก็คือระบบ 3 มิติทุกอย่างครับ และสุดท้ายหมายเลข 15 นะครับ จะเป็นห้องน้ำเสริมแยกจากตัวอาคารนะครับ มีห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิงนะครับ มีระบบกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับ และระบบส้วมอัตโนมัติเพียงแค่กดปุ่มชำระล้างนะครับ ประเภทต่างๆ ก็สามารถทำงานได้ทันทีครับครับ และกลุ่มของกระผมนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอโรงเรียนในฝันไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ